อยู่ใต้ฟ้าใต้หล้าเดียวกัน
เบื่อ เบื่อวิธีคิดแบบนี้มากเลยอะ ทำไมเขาต้องพูดแบบนี้ด้วย
ใจเย็น
เย็นไงอะเขากำลังว่าล่าอยู่นะ ไม่ให้เกียรติกันเลยอะ
ๆรู้แล้ว ก็ช่างเขา เดี๋ยวเราทำให้เห็นเขาก็เงียบกันไปเอง ดุนะเนี่ยหืม นี่ต่อไปนี้ล่าไม่ต้องกลัวอะไรแล้วมั้ง แฟนปกป้องขนาดนี้
ใช่ จะปกป้องอย่างที่สุดเลย ถ้าใครมาว่าล่าอีกนะ กะจะจัดให้นิ่งเลย
รักจัง รักที่สุด
เฮ้ย
หืม
พอแล้ว
พอยังไงอ่ะ จะพอได้ยังไงแฟนน่ารักขนาดนี้
เฮ้ย พอแล้วกาดหิว
ฮะ อะไรนะ
หิวข้าว
โอเค
ไอ้บ้า ไปเร็วเก็บของ
ครับ นี่สรุปอยากกินอะไร
ตอนนี้ได้หมดอะ แต่ว่าซื้อไปกินที่ออฟฟิศนะ เพราะว่าพี่ฟ้าน่าจะยังอยู่อะ
ได้ ไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เบอร์คุณใต้หล้าใช่ไหมครับ
ครับ
ผมชื่อวิรัตนะครับ เป็นบาร์เทนเดอร์ครับ ผม เคยรับจ็อบเป็น เด็กบาร์น้ำอยู่ที่โรงแรม ผมอยู่ในงานเลี้ยงวันที่คุณหิรัญขับรถออกไปครับ ฮัลโหลครับ
เอ่อ ครับผม ยังอยู่ครับ คุณวิรัต คุณโทรมาอย่างนี้คือคุณมีอะไรจะคุยกับผมใช่ไหม ผมว่าผมสะดวกนะ ไปเจอคุณได้เลย
งั้นเดี๋ยวผมแชร์โลไปแล้วกันครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งเราเจอกันครับ มีคนโทรมา เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในงานเลี้ยงวันที่หิรัญขับรถ เอางี้ กลับไปหาฟ้าเองก่อนนะ เอารถล่าไป ล่าจะขอลองไปเจอเขาก่อน เดี๋ยวล่ารีบตามไป เอ้ย งั้นเดี๋ยวขอติดลงไปลงหน้าตึกแล้วกัน
โอเค
เจ้ ผมกลับบ้านก่อนนะไม่ได้กลับมาสองวันแล้วอะเจ้คนเดียวได้ไหม
ได้สิ เดี๋ยวเฮียกับอากาศก็น่าจะกลับมาแล้ว ขอบใจมากนะ
โอเคครับงั้นไปก่อนนะเจ้
จ้ะ
เปียกผมฝากปิดประตูข้างหน้าด้วยนะ
อืม ได้
เอ่อ พี่วิรัตป่ะครับ ขอบคุณนะพี่
เราอายุเท่ากัน ตอนนั้นผมก็อยู่ม ห้าเหมือนกัน ผมทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย คืนนั้นผมอยู่แผนกแชมเปญ ตอนผมเห็นข่าวผมก็ตกใจมากเลย ผมก็เลยรีบเอาคลิปออกจากมือถือ แล้วก็เอาลงคอม หลังจากนั้นประมาณ สองถึงสาม วัน คนของเถากุหลาบก็มา พวกมันไปรู้มาจากหัวหน้าแผนกของผม ว่าผมถ่ายคลิปเอาไว้ ผมก็เลยโดนอัดจนนอนโรงพยาบาลไปหลายวัน ตาผมมองไม่ชัดไปข้างหนึ่งจนถึงทุกวันนี้ ผมอยากช่วยนะ แต่ผมก็กลัว แต่ผมก็อยากช่วย
ผมเข้าใจ เข้าใจจริงๆเอาเป็นว่า ผมจะพยายามทำทุกทางเพื่อให้ทุกอย่างมันไม่ไปถึงตัวคุณแล้วกัน
ผม จะให้คลิปนี้ ในราคาสองแสน แต่ห้ามให้มีใครรู้ว่ามาจากไหน ผมไม่อยากมีปัญหา
นี่ จะหนีไปตลอดชีวิตด้วยเงินสองแสนอ่ะ มันไม่พอหรอก ถ้าจะเอาค่าคลิปนี้ ผมให้ได้ แค่ผมต้องการพยานบุคคลด้วย ตอนนี้สันติอยู่ในการดูแลของตำรวจแบบปลอดภัยดี และผมว่ามันปลอดภัยแน่ๆ เป็นพยานให้ผมเถอะ และเดี๋ยวพอจบเรื่องนี้ได้อะ คุณจะได้ไม่ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆไง โอเค ถ้าจะเอาเงิน ได้ ผมไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าคุณจะเอาคืน งั้นคุณก็มาช่วยกัน
ฟ้า ขอคุยด้วยหน่อย
เราไม่มีอะไรจะคุย
ฟ้า ฟ้าเดี๋ยวก่อน
ปล่อย
ฟ้า
ปล่อย
ฟ้าเราขอคุยด้วยหน่อย ฟ้า ฟ้า
ปล่อย
ฟ้า
ปล่อย
เราแค่จะมาเตือนเธอดีๆ
เตือนอะไร
บอกน้องชายเธอให้หยุดทุกอย่างที่กำลังทำอยู่ซะ เอาจริงๆเราไม่ได้อยากมีปัญหากับเธอหรือว่าน้องเธออีกแล้ว เรื่องทุกอย่างมันจบไปหมดแล้ว จบแบบที่ทุกคนก็เสียกันไปหมด อย่าทำให้เรื่องมันแย่ไปกว่านี้เลยนะ เรื่องคดีที่สันติฟ้องชาญ บ้านเราอ่านออกหมดนะว่าคิดจะทำอะไรกันน่ะ เอาจริงๆ เธอก็น่าจะรู้ดีที่สุดไม่ใช่เหรอ ว่าสุดท้ายแล้วพ่อเราเรา ก็ไม่ยอมให้เรื่องไปถึงจุดนั้นแน่ๆ เถากุหลาบไม่ได้พังง่ายแบบนั้น บอกใต้หล้าให้หยุด หยุดตอนนี้ยังทัน
ถ้าเราสั่งน้องเราให้หยุดได้นะ นิ้วเธอไม่ขาดหรอก แล้วถ้าอะไรอะไรมันห้ามกันได้ตั้งแต่แรกเรื่องมันก็คงไม่เป็นแบบนี้ ถ้าเธอไม่ดื่มในวันนั้น ถ้าเธอไม่ขับรถในวันนั้นแล้วถ้าเธอไม่เอาความโกรธมาใส่ที่เราอะ เธอเคยบอกให้ตัวเองหยุดบ้างได้ปะ ฮะ เธอไม่เคยยอมรับความผิดเลยแถมการเป็นเถากุหลาบยังทำให้เธอทำผิดขึ้นไปเรื่อยๆอีกอะ แล้วถ้าเธอได้แก่ตายอะนะ เธอจะเป็นคนแก่ที่เต็มไปด้วยความผิดแบบพ่อของเธอ
เงียบ
เราไม่เงียบเราจะพูดแบบนี้แหละ อาจจะมีเราคนเดียวด้วยซ้ำที่กล้าพูดแบบนี้กับเธอ แล้วเราก็เห็นด้วยนะ ว่าถ้าเธอไม่ได้ใช้นามสกุลเถากุหลาบเธอจะเป็นคนที่มีความสุขมากกว่านี้
บอกให้เงียบ
หยุดหยุด
เธอนั่นแหละที่ต้องหยุด เราเลิกยุ่งกับเรื่องนี้สักที เฮ้ย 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 ทำไรเฮ้ย ปล่อย
ไป
ปล่อย
ไป จับมันไป
แม่
ครูสา ไอ้ทุเรศ ทุเรศ ปล่อยนะปล่อยฉัน
เฮ้ยไป
จะปล่อยไปเลยนี่
ฟ้า
หยุดเดี๋ยวนี้นะ บอกให้หยุดไง
แม่นั่นแหละที่ต้องหยุด ผมมาจัดการเรื่องนี้ของผมเอง
คนอย่างแกจัดการอะไรได้ ถ้าแม่ไม่ตามมาเนี่ย แกก็คงพามันหนีไปเองแล้วใช่ไหม ฮะ ทำไมห่วยได้ขนาดนี้ฮะ จะมาเตือนมันทำไมประสาทไปแล้วเหรอ แกไม่คิดว่าพ่อกับแม่จะเดือดร้อนเพราะแกอีกหรือไงฮะ จบเรื่องนี้ก่อนนะ จบเรื่องนี้ก่อนแล้วแม่จะคุยกับพ่อว่าจะจัดการแกยังไงดี
อะไรเนี่ย เฮ้ย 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 เฉย พวกแกจะทำอะไรเนี่ย เฉยเฉยไปจะไปไหนเฮ้ย เฉยหน้าจะได้ไม่เจ็บตัว เฮ้ยพวกแกเป็นใครเนี่ยเฮ้ยฉันเจ็บนะเฮ้ย จะไปไหนไปไปเฮ้ย ปล่อย ปล่อยนะ
ฟ้า ฟ้า กาด ฟ้า กาด
อยู่ใต้ฟ้าใต้หล้าเดียวกัน